สวัสดีนักเรียนชั้นป .2 ทุกคนนะครับ วันนี้มาพบกันอีกครั้งนะครับ ในรายวิชาภาษาไทยกับครูโอ๊ต สำหรับวันนี้นะครับเราจะมาสรุปเรื่องคำควบกล้ำกันครับเราเรียนกันไปแล้วครับทั้งสองคาบที่ผ่านมา วันนี้เราจะมาสรุปดูครับว่าคำควบกล้ำเป็นอย่างไรกันบ้าง นักเรียนเข้าใจถูกกันหรือไม่นะครับ อันดับแรกเลยเรามาดูที่ลักษณะครับ ลักษณะของพยัญชนะที่ควบกล้ำนะครับ กับรอรอวอออกเสียงเป็นคำเดียวกันนะครับพยัญชนะที่ควบกล้ำกับรอนะครับรอรอวอนะครับรอรอวอนะครับ ออกเสียงเป็นคำเดียวกันนะครับ โดยจะมีคำควบกล้ำอยู่กี่ประเภทครับ กี่ประเภทเอ่ยสองประเภทนะครับสองประเภทนะครับ ประเภทมีสองประเภท ประเภทที่หนึ่งคือมาดูตรงนี้ก่อนคำควบกล้ำแท้ครับคำควบกล้ำแท้จะออกเสียงพยัญชนะต้นทั้งสองตัวพร้อมกันเช่นนะครับ เช่นคำว่าครั้ง เห็นไหมครับคำว่าครั้งควบคอควายกับรอเรือเห็นไหมออกเสียงพร้อมกันครั้ง ตรวจนะครับตรวจการบ้านแบบนี้นะครับ การอ่านนะครับ ต่อไปการอ่านสะกดคำนะครับพยัญชนะต้น2ตัวนะครับ สระตัวสะกด ทวนคำวรรณยุกต์แล้วก็ทวนคำมายกตัวอย่างอย่างเช่นคำว่าครั้งเลยครับ เขาบอกว่าลำดับแรกเลยครับพยัญชนะต้น2ตัวเราต้องออกเสียงอะไรครับ ครออะงอ ครัง ไม้โท ครั้งเห็นไหมครับ ตรงไหมครับเขาบอกว่าพยัญชนะต้น2ตัวอันดับแรกถูกไหมถูก สระถูกไหมถูก ตัวสะกดงองู ทวนคำก็คือครัง วรรณยุกต์คืออะไรครับไม้โทและสุดท้ายคำของเราเลยก็คือคำว่าครั้งการสะกดคำต้องสะกดแบบนี้นะครับ ต่อไปเป็นคำข้อ2ครับควบไม่แท้นะครับเป็นคำควบไม่แท้ควบกล้ำไม่แท้นะครับจะมีอยู่2ประเภทอันแรกคือ ที่นำ จอจานสอโซ่ สอสลาสอเสือควบกับ รอเรือ นะครับ ควบไม่แท้เนี่ยจะอ่านออกเสียงเฉพาะตัวหน้านะครับอย่างคำนี้คำว่า อะไรครับ จริงนะครับเห็นไหมครับจะออกเสียงแค่จอจานนะครับ แต่ไม่ออกเสียงรอเรือจะอ่านว่าตริงนี้ได้ไหมไม่ได้นะครับคำว่า สร้างเห็นไหมครับคำว่าสร้างก็ออกเสียงแค่สอเสืออย่างเดียวนะครับ การอ่านสะกดคำครับ พยัญชนะต้น ตัวแรก พยัญชนะต้นตัวที่2สระ ตัวสะกด นะครับทวนคำวรรณยุกต์และทวนคำยังง่ายยังง่ายมาดูกันครับอย่างคำว่า จริง เราจะสะกดว่า จอ รอ อิ งอ จริงอย่างนี้ครับ เข้าใจใช่ไหมลูกจอรออิงอจริงนะครับแต่พออ่านออกเสียงเราจะอ่านออกเสียงแค่จริงแบบนี้ นะครับเราไม่อ่านออกเสียงรอเรือนะครับต่อไปอันนี้จะพิเศษขึ้นมานิดนึง ถ้าควบด้วยทอทหารกับรอเรือจะออกเสียงเป็นซอโซ่อย่างเช่นคำว่า ทราบ เห็นไหมครับ ทราบเห็นไหม จะอ่านนี่ครับเห็นไหมสะกดก็จะสะกดเป็น ทอ รอ อา บอและออกเสียงเป็น ซอโซ่ทราบแบบนี้อย่างนี้เข้าใจไหมครับ ง่ายๆแค่นี้เองครับคำควบกล้ำครับมีอยู่2ประเภทคือ 1. ควบกล้ำแท้และ 2. ควบกล้ำไม่แท้นะครับควบกล้ำแท้จะออกเสียงทั้ง2ตัวควบกล้ำไม่แท้จะมีออกเสียงตัวหน้าตัวเดียวและทอรอจะออกเสียงเป็นซอโซ่นะครับ ต่อไปสำหรับวันนี้นะครับ ครูจะให้นักเรียน ฝึกอ่านข้อความนี้ครับเป็นข้อความที่ ฝึกอ่านในการออกเสียงคำควบกล้ำ ครูจะอ่านให้ฟังหนึ่งรอบนะครับแล้วให้นักเรียนอัดคลิปอ่านประโยคนี้ ส่งมาให้ในไลน์ส่วนตัวของครูครูจะฟังว่านักเรียนออกเสียงชัดหรือไม่นะครับเดี๋ยวครูอ่านให้ฟังหนึ่งรอบก่อนนะครับตั้งใจฟังนะครับ ในวันสงกรานต์ครีมกับต้า ไปเยี่ยมคุณตาและคุณยายที่สระแก้ว ช่วงเช้าครีมกับต้าไปทำบุญสรงน้ำพระ และก่อเจดีย์ทรายที่วัด ช่วงกลางวันก็รดน้ำดำหัวคุณตาและคุณยาย อีกรอบนะครับ เดี๋ยวครูจะอ่านให้ฟังอีกหนึ่งรอบนะครับ ในวันสงกรานต์ครีมกับต้าไปเยี่ยมคุณตาและคุณยายที่สระแก้ว ช่วงเช้าครีมกับต้าไปทำบุญสรงน้ำพระและก่อเจดีย์ทรายที่วัด ช่วงกลางวันก็รดน้ำดำหัวคุณตาและคุณยายนะครับ แค่นี้นะครับ งานแค่นี้นะครับ ให้นักเรียนนะครับ อ่านนะครับ แล้วส่งมาให้ครูฟังในไลน์ส่วนตัวนะครับ เดี๋ยวครูจะรอฟังอยู่นะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ